วันอังคารที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ พระมหานพพร ปุญญชโย เปรียญธรรม เก้า ประโยค รองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย พร้อมเจ้าหน้าที่สื่อมวลชนสัมพันธ์วัดพระธรรมกาย ได้เดินทางไปอำนวยอวยพรปีใหม่สื่อมวลชน และขอบคุณสำนักข่าวต่างๆ ที่ได้นำเสนอข่าวของวัดพระธรรมกายอย่างต่อเนื่อง อาทิ คุณโชคชัยชัยชนะ ผู้อำนวยการฝ่ายสนับสนุนบริษัทสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น จำกัด คุณนพดลก่อนิธิ ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัท อสมท จำกัดมหาชน คุณปิยกมลเดชนิมิตชัย ผู้อำนวยการฝ่าย Digital Content and Platform สำนักข่าวไทย ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี คุณธีรัตนาขุนทอง บรรณาธิการข่าวไทยรัฐทีวี และในโอกาสนี้นะครับ พระมหานพพรปุญญชโยครับ ท่านได้เมตตามอบรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร พร้อมด้วยหนังสือที่ระลึกสติสัมปชัญญะ รากฐานการศึกษาของมนุษยชาติ และสื่อธรรมะเพื่อเป็นของขวัญวันปีใหม่ พร้อมทั้งได้พูดคุยถึงแนวทางการจัดงานบุญของวัดพระธรรมกาย ที่ได้ปรับให้สอดคล้องกับนโยบาย COVID Free Setting ประเภทศาสนสถานของทางกระทรวงสาธารณสุขด้วยครับ